สวัสดีครับ สวัสดีพบกับลุงเฉียบเสียบคานเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ลุงเฉียบก็มีมาฝากเจ็ดคู่นะครับนะสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางครับในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ห้ามกราคมต้องบอกว่าไฮไลท์ค่ำคืนนี้ครับอยู่ที่เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกศึกแดงเดือดครับระหว่างลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นครับบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนทั้งเจ็ดคู่นี้เดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้ส่วนใครยังไม่มีกลุ่มนะครับนะเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ไม่ได้เสียอะไรครับมีเสื้อสวยๆรวมไปถึงการประกันทีมเน้นทีมเน้นไม่มาลุงเฉียบมีคืนให้ด้วยในวันถัดไปนะครับนะแล้วก็ยังมีของอ่าของรางวัลแล้วก็กิจกรรมอีกมากมายที่รอพี่ๆเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มแล้วก็ยังมีแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันวางไว้ให้ด้วยเพราะฉะนั้นครับมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันนะครับนะแอดมาได้เลยที่ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลครับวันนี้เขาจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกคู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับทางด้านของนะครับตารางคะแนนเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับอย่างที่เรารู้กันพวกเขาฟอร์มดีมากๆในฤดูกาลนี้สิบแปดเกมชนะสิบสี่เสมอสามแพ้เกมเดียวครับทำได้ถึงสี่สิบห้าประตูแล้วก็มีอยู่สี่สิบห้าแต้มรั้งเป็นอันดับที่หนึ่งส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ครับนะสุ่มเสี่ยงซะเหลือเกินนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับในในเรื่องของโซนตกชั้นนะครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางครับแข่งไปแล้วสิบเก้าเกมชนะแค่หกเกมเท่านั้นแพ้สี่อ่ะเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปเก้าเกมนะครับมีเพียงแค่ยี่สิบสองคะแนนเท่านั้นเองก็ถือว่าตารางคะแนนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าเป็นห่วงส่วนลิเวอร์พูลเองลอยลำแล้วครับถ้าเก็บสามแต้มนี้ได้อีกโอกาสที่จะนะครับนะไปเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะมีเยอะมากๆเลยสำหรับแฟนหงแดงนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับนะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะไปได้สองเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับเจอกันนะครับนะในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในเลกแรกนะครับต้องบอกแบบนี้เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปถล่มแมนยูนะครับถึงสามประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นครับดูจาก Head ตรงนี้แล้วก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลครับเจ้าบ้านยังคงดูดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่นตรงนี้ยิ่งเห็นได้ชัดเลยครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลชนะสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ไม่แพ้ใครนัดล่าสุดบุกไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดห้าประตูต่อศูนย์ส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไป สามหนึ่ง ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับของรูเบนอโมริมห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมแล้วเป็นสี่เกมหลังสุดนะครับไล่ตั้งแต่แพ้สเปอร์ในคาราบาวครับนะครับโดนบอลมัดนะครับบุกไปอัดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สามศูนย์ แล้วก็บุกไปแพ้วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ สองศูนย์ แล้วนัดล่าสุดครับโดนนิวคาสเซิลเนี่ยบุกมาไล่ยำถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดอีก สองศูนย์ นะครับเท่ากับว่าสามนัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงใครไม่ได้เลยแล้วก็แพ้รวดเพราะฉะนั้นครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดต้องยกให้ลิเวอร์พูลดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้เจ้าบ้านนะครับนะลิเวอร์พูลลูกทีมของอาร์เน่สล็อตน่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนแบ็กเกอร์ครับกองหลังมีเวอร์จิลฟานไดจับคู่กับควอนซ่านะครับนะแล้วก็มีเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนรวมไปถึงอันดิวโรเบอร์สันเป็นแบ็กซ้ายและขวานะครับตรงกลางมีแม็กอาริเตอร์จับคู่กับกาเวนเบิร์กครับแดนบนมีโซโบสไลครับกักโปแล้วก็ทางด้านของโมซาร่าส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นหลุยดีเอสนะครับก็ถือว่าตัวหลักๆอยู่ครบเลยสำหรับเจ้าบ้านส่วนผู้มาเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอโมริมครับเหมือนเดิมครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่ากองหลังมีแม็กควายมาร์ติเนสแล้วก็ทางด้านของมาไตเดริกนะครับตรงกลางมีอูกาเต้คอบบี้ไมนูดาโลแล้วก็มัสราอุยส่วนแดนบนครับมีทางด้านของบูโน่เฟอร์นันเดสที่กลับมาจากติดโทษแบนนะครับนะแล้วก็รวมไปถึงด้านของอามัดเดียโลก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหน้าเป้าวันนี้เป็นลาสมุทฮอยลุนนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของแมนยูเองก็มีประมาณนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากตรงนี้ก็ยังต้องบอกว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์ครับตัวเล่นอยู่ครบฟอร์มกำลังมั่นใจนะนะครับเจอกับทีมที่ฟอร์มเนี่ยย่ำแย่แล้วก็สภาพจิตใจย่ำแย่ด้วยนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุงเฉียบจะมองว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ลิเวอร์พูลเป็นต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สามขีดสามจุดห้า กำแพงมองบนนะครับมีโอกาสไปถึงแต่ก็ต้องดูดีๆแต่สิ่งที่ลุงเฉียบคิดว่าดีที่สุดเลยสำหรับเกมนี้คือการเป็นต่อกับลิเวอร์พูลครับช่วงนี้กำลังมั่นใจและประกอบกับนะครับสถิติการเจอกับแมนยูสองนัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะรวดด้วยสกอร์เดียวกันคือ สามศูนย์ เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าลิเวอร์พูลนะครับดูดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเยอะครับนะแมนยูเนี่ยยังต้องใช้เวลาอีกเยอะครับเพราะฉะนั้นขอไปเชียร์ที่เจ้าบ้านครับหงแดงลิเวอร์พูล หนึ่งจุดห้า บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเราไปดูเกมที่คราเวลคล็อกเทดครับเจ้าบ้านครับฟูแล่มวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการเยือนของอิปสวิชทาวน์เกมคู่นี้เตะเวลานะครับสามทุ่มทางด้านของตารางคะแนนนะครับฟูแล่มเจ้าบ้านสิบเก้าเกมชนะเจ็ดเสมอแปดแพ้สี่มียี่สิบเก้าแต้มนะครับรั้งอันดับที่แปดส่วนผู้มาเยือนอย่างอิปสวิชครับสิบเก้าเกมชนะสามเสมอหกแพ้สิบมีสิบห้าแต้มอยู่ในอันดับที่สิบแปดของตารางก็อยู่ในโซนตกชั้นครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยมีคะแนนห่างนะครับนะโซนปลอดภัยอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญต่ออิปสวิชเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของฟูลแลมเนี่ยชนะไปสี่เกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่อิปสวิชนะครับไม่เคยชนะฟูลแลมได้เลยนัดล่าสุดครับเจอกันในเลกแรกนะครับนะฟูลแลมบุกไปเสมอกับอิปสวิชได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่า Head to Head ครับฟูลแลมดูดีกว่าอิปสวิชทาวน์เยอะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านฟูลแลมไม่แพ้ใครเลยครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสี่นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของบอร์นมัธไป สองสอง ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างอิปสวิชทาวน์ห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับแพ้สามแล้วก็ชนะสองนะครับนัดล่าสุดเนี่ยถือว่าฟอร์มดีนะพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ สองศูนย์ นะครับแต่ถ้ามองภาพรวมแล้วเนี่ยลุงเฉียบก็ยังมองว่าฟูลแลมดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านฟูลแลมลูกทีมของมาโกซินวาครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นแบนเลโน่ครับกองหลังมีอ่าแอนเดอร์เซนนะครับคาสตานเย่นะครับรวมไปถึงด้านของอ่าแอนโทนีโรบินสันนะครับแดนบนครับนะตรงกลางเนี่ยมีเอมิลสมิธโลครับรูคิดแล้วก็อันเดียสเปเรล่าส่วนนะครับสามประสานแนวรุกมีอเล็กอีโวบี้ครับนะแล้วก็ทางด้านของแฮร์รี่วิลสันหน้าเป้าวันนี้เป็นราอูลคิมิเนสกองหน้าสัญชาติเม็กซิโกนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของฟูแล่มเนี่ยอยู่ครบนะครับนะส่วนทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับลูกทีมของคิรันนะครับแมคเคนนาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นวอลตันครับนะแล้วก็แดนกลางเนี่ยก็มีทางด้านของฮัตชินสันนะครับนัดล่าสุดก็ยิงประตูใส่ทางด้านของเชลซีไว้ด้วยนะครับนะส่วนหน้าเป้าวันนี้เป็นลูกชายของลอรี่ดีแลบนะครับก็คือทางด้านของเลียมดีแลบนะครับก็ตัวนี้กำลังมาเลยล่ะนะครับนะเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากตรงนี้อิปสวิชทาวน์เองก็มาด้วยความพร้อมเหมือนกันนะครับในการบุกมาเยือนคลาเวลคล็อกเต็ดของฟูแล่มส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ฟูแล่มเป็นต่อทางด้านของอิปสวิชทาวน์อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง กำแพงมองบนนะครับคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงมองบนเนี่ยลุงเฉียบมองว่าไปได้สามประตูน่าจะมีนะครับส่วนการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง วันนี้ลุงเฉียบชอบฟูแล่มครับกับการได้เล่นในบ้านถ้าใครดูหลายๆนัดนะครับเวลาฟูแล่มเล่นในบ้านเนี่ยเล่นได้ดีแล้วเล่นได้สนุกน่ากลัวครับเกมนี้ขอไปเชียร์ฟูแล่ม ศูนย์จุดห้า หนึ่ง บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่กันโชซิไรอิตาลีครับช่วงเวลาเที่ยงคืนไปดูเกมระหว่างกระทิงหินครับโตริโนวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมีทางด้านของปาม่านะครับทางด้านของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับโตริโนสิบแปดเกมชนะห้าเสมอห้าแพ้แปดมียี่สิบแต้มส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างปาม่าสิบแปดเกมเช่นเดียวกันนะครับชนะสี่เสมอหกแพ้แปดมีสิบแปดคะแนนก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันครับอันดับสิบเอ็ดกับสิบสี่นะครับแล้วก็ช่องว่างห่างคะแนนเนี่ยห่างกันเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นนะครับนะส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของนะครับโตริโนชนะไปสองเกมปาม่าชนะหนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปสองเกมนะครับนะก็ถือว่า Head to Head ตรงนี้ถ้ามองในภาพรวมนะครับก็ต้องบอกว่าโตริโนดูดีกว่าทางด้านของปาม่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านโตริโนชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดเนี่ยนะครับนะถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยบุกไปเยือนอูดิเนเซ่ครับโดนนำก่อน สองศูนย์ แต่ว่าโตริโนก็ยิงมาตีเสมอได้นะครับนะก็เก็บหนึ่งคะแนนจากอูดิเนเซ่มาได้นะครับก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดส่วนผู้มาเยือนครับอย่างปาม่าห้านัดหลังเนี่ยแพ้สามแล้วก็ชนะสองนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะมอนซ่าครับไป สองหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมทั้งสองทีมนะครับดูค่อนข้างจะสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านครับนะ โตริโน่ลูกทีมของเปาโลนะครับนะวานโนลี่น่าจะมาในระบบนะครับ สาม ห้าสอง ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างมิลินโควิชซาวิชนะครับนะกองหลังอย่างโคโค่นะครับตรงกลางอย่างด้านของริชชี่นะครับปีเดอร์เซนโซซ่านะครับแดนบนวันนี้ได้อันโตนิโอซานาเบียกลับมานะครับก็ถือว่าตัวหลักๆของทางด้านโตริโน่นะครับวันนี้ก็น่าจะอยู่กันครบส่วนทางด้านของปาม่าเองนะครับนะก็น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นไซมอนซูซูกิครับผู้รักษาประตูทีมชาติญี่ปุ่นกองหลังก็นำมาโดยวาเรนตินกับคูริบารีนะครับตรงกลางมีเกอิต้าครับมีมันนะครับนะตัวหลักๆเนี่ยอยู่ครบเลยสำหรับปาม่าเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีแต่การที่โตริโน่ได้เล่นในบ้านครับพวกเขามักจะทำผลงานได้ดีแล้วก็โตริโน่เนี่ยเป็นทีมที่เล่นหลัดกลุ่มครับไม่ได้ไม่เสียลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ถ้าได้เนี่ยตีหัวเข้าบ้านแน่นอนเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าโตริโน่ได้เล่นในบ้านนะครับได้เปรียบส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้โตริโน่เป็นต่อทางด้านของปาม่าอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงมองบนเนี่ยลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับเกมคู่นี้ถ้าใครจะไปก็ระวังให้ดีนิดนึงส่วนการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบชอบโตริโน่อย่างที่ลุงเฉียบเกริ่นไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้วครับว่าได้เล่นในบ้านแล้วโตริโน่เนี่ยเป็นทีมที่เล่นหลัดกลุ่มถ้าได้ก็น่าจะตีหัวเข้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่กระทิงหินเจ้าบ้านครับโตริโน่ครึ่งช่วงตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่กันโชซูไรอิตาลีครับเราไปดูเกมบิ๊กแมตช์นะครับนะแห่งกรุงโรมแล้วกันครับเจ้าบ้านครับโรม่าวันนี้พวกเขาจะเปิดสตาดิโอโอลิมปิโกรับการมาเยือนด้านของลาซิโอครับก็คือใช้สนามเดียวกันนั่นแหละนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าทางด้านของตารางคะแนนครับบิ๊กแมตช์คู่นี้เจ้าบ้านโรม่าครับสิบแปดเกมชนะห้าเสมอห้าแพ้แปดมียี่สิบแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบอยู่กลางตารางส่วนลาซิโอปีนี้มาดีจัดๆสิบแปดเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้ห้ามีสามสิบห้าแต้มตามหลังจากฝูงอตาลันตาอยู่เพียงแค่หกคะแนนเท่านั้นนะครับพวกเขารั้งอยู่อันดับที่สี่ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าลาซิโอนะครับนะดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของลาซิโอทำได้ดีกว่าครับชนะไปสามเกมแล้วก็แพ้กับโรม่าหนึ่งเกมเสมอกันไปหนึ่งเกมครับนัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับนะเป็นทางด้านของโรม่าครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับนะก็ถือว่า Head to Head เนี่ยถ้ามองในภาพรวมนะครับนะอินซีฟ้าขาวลาซิโอยังคงดูดีกว่าโรม่าในห้านัดที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจห้านัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันเจ้าบ้านโรม่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยนะครับนะพวกเขาบุกไปเสมอเอซีมิลานได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เกมในบ้านสองนัดหลังสุดครับพวกเขาเล่น ฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียเนี่ยถล่มซามโดเรียครับไป สี่หนึ่ง แล้วก็ฟุตบอล กันโชชูอิตาลีนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มปาม่าไป ห้าศูนย์ ก็ถือว่าฟอร์มในบ้านช่วงนี้กำลังมั่นใจครับส่วนลาซิโอเองห้านัดหลังสุดครับฟอร์มเดียวกันเลยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเสมอกับอาตาลันตามา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะเลเช่ได้ สองหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยค่อนข้างจะดูดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ส่วนทางด้านของรายชื่อตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามโรม่าลูกทีมของคลาวดิโอลานิเอรี่น่าจะมาในระบบนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง กองหลังมีมัตฮูเมลครับนะจารุก้ามันชินี่แล้วก็ดิกก้านะครับตรงกลางมีปาไรเดสครับโคเน่นะครับนะสราเมเกอร์และก็ทางด้านของอังเคลนินโยแล้วก็แดนบนวันนี้มีเอลชาราวีครับเปาโรดิบาล่าส่วนหน้าเป้าเป็นอาเตรมดอบบิกกองหน้าทีมชาติยูเครนนะครับก็ถือว่าตัวหลักของทางด้านนะครับโรม่าอยู่ครบแน่นอนแล้วช่วงนี้เปาโรดิบาล่ากำลังมั่นใจด้วยนะครับส่วนทางด้านของลาซิโอครับนะลูกทีมของมาโกบาโรนี่น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูครับเป็นโพเวเดลครับกองหลังนำมาโดยโรมันเยรี่นะครับทาวาเรสนะครับนะแดนกลางมีเกรนดูซี่นะครับมีมาเตียซักกันยี่นะครับนะรวมไปถึงไอซักเซนส่วนหน้าเป้าเป็นคาสตาลานอสนะครับกองหน้าสัญชาติอาร์เจนไตน์ก็ถือว่าถ้าดูจากตรงนี้นะครับรายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมเนี่ยชุดหลักอยู่กันครบนะครับแล้วก็เกมนี้เป็นบิ๊กแมตช์ด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าสู้กันได้อย่างสนุกแน่นอนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของทั้งสองทีมอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองขีด สองจุดห้า กำแพงบนลุงเฉียบมองว่าไปได้นะครับนะแต่ก็ต้องระวังตัวกันด้วยแต่สิ่งที่ลุงเฉียบชอบคือการเป็นต่อที่เสมอไหนเสมอกันของโรม่าเจ้าบ้านครับลุงเฉียบเชื่อว่าช่วงนี้กำลังดีฟอร์มกำลังมั่นใจสามนัดหลังสุดกับเกมในบ้านพวกเขาชนะรวดลุงเฉียบยังเชื่อว่าโรม่าน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับในเกมนี้ในการทำดับเบิลแมตช์กับลาซิโอครับเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ไอหมาป่าเหลืองแดงครับ อาร์ เอส โรม่าบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับไปดูเกมระหว่างนะครับ โอ เอ็ม โอลิมปิกมักเซยจะเปิดบ้านเจอกับเลออาฟคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้าทางด้านของตารางคะแนนครับมักเซยเจ้าบ้าน สิบห้า เกมชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ สาม มี สามสิบ แต้มรั้งอยู่อันดับที่สองนะครับส่วนทางด้านของเลออาฟสิบห้า เกมชนะ สี่ ครับยังไม่เสมอใครแล้วก็แพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกมมีเพียงแค่ สิบสอง แต้มรั้งอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับนะก็คือ รองบ๊วยนั่นเองอยู่ในโซนตกชั้นนะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่า โอ เอ็ม ครับหรือว่าโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา สาม ครั้งครับเป็นทางด้านของมาร์เซยชนะได้ทั้ง สาม เกมเลยนะครับก็ถือว่า Head to Head ตรงนี้ต้องยกให้มาร์เซยดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับตรงนี้ยิ่งแล้วใหญ่ครับห้านัดหลังสุดของโอลิมปิกมาร์เซยไม่แพ้ใครครับเสมอเกมเดียวแล้วก็ชนะไปถึง สี่ เกมนัดล่าสุดครับถล่มแซงเอเตียนไป สี่ศูนย์ ส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านชนะโมนาโกไป สองหนึ่ง ส่วนด้านของผู้มาเยือนครับอย่างเลออาฟห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมแล้วเป็น สี่ เกมหลังสุดนะครับนะก็ถือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่านะครับโอลิมปิกมาร์เซยดูดีกว่าเลออาฟชัดเจนส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามครับมาร์เซยนะครับของโรเบโตนะครับเดอแชบี้น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับนะก่อนนำมาโดยครับนะกองกลางอย่างปีแอร์ฮอยแบกนะครับนะเอนริเก้นะครับนะอันเดียนราบิโอนรวมไปถึงเมสันกรีนวูดกองหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นนิวโมเปลนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบโดยเฉพาะในลายของกรีนวูดครับตั้งแต่ย้ายไปเนี่ยฟอร์มพี่แกเนี่ยเฉียบคมซะเหลือเกินนะครับนะส่วนทางด้านของเลออาฟครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สามห้าสอง ก็นำมาโดยครับนะกองหน้าตัวเก๋าอย่างทางด้านของนะครับอังเดรอายิวนะครับนะก็เป็นน้องชายของจอร์แดนอายิวที่ค้าแข้งอยู่กับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ถือว่าตัวหลักๆนะถ้าผมมองจากตรงนี้นะครับต้องบอกว่า ทางด้านของเรออาฟเนี่ยยังคงเป็นรองทางด้านของมักเซยอยู่ชัดเจนเลยแล้วแถมวันนี้ต้องไปเยือนมักเซยในบ้านอีกครับประกอบกับฟอร์มการเล่นของพวกเขาที่แพ้มาสี่นัดติดเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่ายากพอสมควรสำหรับเกมนี้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้โอลิมปิกมักเซยครับเป็นต่อเรออาฟอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม กำแพงมองบนไปได้สามประตูลุงเฉียบมองว่ามีส่วนการไปต่อที่ หนึ่งจุดห้า เกมนี้ลุงเฉียบเน้นนะครับนะให้ไปอยู่กับมักเซยลุงเฉียบชอบครับลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับโอลิมปิกมักเซยที่ฟอร์มดีขนาดนี้นะครับแล้วก็แผงเกมลุกเนี่ยเล่นกันได้มันหยดเลยนะครับโดยเฉพาะเมสันกรีนวูดเกมนี้ครับขอเชียร์ไปที่โอลิมปิกมักเซยเจ้าบ้าน หนึ่งจุดห้า แล้วไปกำแพงมองบนบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูศึกซุปเปอร์คัพนะครับนะรอบชิงชนะเลิศหรือว่าเฟรนช์ซุปเปอร์คัพนะครับก็คือบอลถ้วยของฝรั่งเศสระหว่างครับปารีสแซงต์แชร์กแมงวันนี้พวกเขาจะเจอกับทางด้านของโมนาโกครับคิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งทางด้านของนะครับนะ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับชนะไปสองเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่โมนาโกเนี่ยชนะปารีสได้หนึ่งเกมนัดล่าสุดเจอกันครับนะในฤดูกาลนี้ครับเลกแรกเล่นที่บ้านโมนาโกที่ทางด้านของสตาร์ทลุยเดอร์เนี่ยเป็นเปเชครับบุกไปชนะโมนาโกได้ สี่สอง ก็ถือว่า Head to Head ตรงนี้ต้องบอกว่าเปเชดูดีกว่าโมนาโกนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับห้านัดหลังสุดครับเปเชเนี่ยชนะสามแล้วก็เสมอสองโดยที่ยังไม่แพ้ใครส่วนทางด้านของโมนาโกเองนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาแพ้สองชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองจากตรงนี้ต้องบอกว่าเปเชนะครับยังดูดีกว่าโมนาโกส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นครับทางด้านของเปเชน่าจะมาในระบบ สี่สามสาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นดอนนารูม่านะครับกองหลังมีปาโชจับคู่กับมาควินยอสนะครับแบ็คขวาเนี่ยเป็นฮาคิมี่แบ็คซ้ายเป็นเมนเดสตรงกลางมีวิตินยาครับนะเอมรี่นะครับรวมไปถึงทางด้านของจาวเนเวสแล้วก็แดนบนมีกอนซาโรรามอสนะครับนะมูซาเดมเบเล่แล้วก็ไบโคล่าก็อยู่กันครบเลยสำหรับตัวหลักของเปเชส่วนโมนาโกนะครับน่าจะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับก็นำมาโดยนะครับนะกองหลังอย่างซาริซูครับตรงกลางอย่างซากาเรียกามาล่านะครับนะโกโรวินนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้เป็นเอมโบโรก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆเองนะครับของโมนาโกเนี่ยก็อยู่กันครบแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ครับมันเป็นเกมที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเป็นนัดชิงลุงเฉียบยังเชื่อว่ากึ๋นของผู้จัดการทีมอย่างหลุยเอลิเก้ของเปเชเนี่ยน่าจะช่วยทีมได้เยอะนะครับนะกับ การแก้เกมหรือว่าแท็กติกของเขานะครับรวมไปถึงตัวผู้เล่นเนี่ยลุงเฉียบก็ยังมองว่าเปเชดูดีกว่าโมนาโกส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเปเชครับเป็นต่อโมนาโกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง กำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้าสาม กำแพงมองบนเนี่ยลุงเฉียบมองว่าไปได้นะครับโอกาสจะไปถึงสามประตูเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับส่วนการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจเปเชมากกว่าครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่เปเชแล้วกันนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาทำได้กับเกมใหญ่แบบนี้นะครับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ไปเชียร์เปเชครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับนะคู่นี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับนัดที่สองเตะกันที่ราชมังคลากีฬาสถานครับกับศึกมิตซูบิชิอิเล็กทริกครับหรือว่าซูซูกิครับเก่านั่นแหละครับระหว่างทีมชาติไทยครับจะเจอกับเวียดนามคู่นี้คิกออฟเวลาสองทุ่มทางด้านของตารางนะครับนะในรอบชิงเนี่ยนัดแรกนะครับเราไปแพ้เวียดนามมาก่อน สองหนึ่ง นะครับก็โดนตัวโอนสัญชาตินะครับนะเออยิงไปสองเม็ดเลยนะครับจากความผิดพลาดของเราเองด้วยแต่เราก็ยังยิงคืนกลับมาได้นะครับเลยทำให้เกมเนี้ยมันต้องชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูไว้ก่อนมันคือการบังคับชนะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไทยใส่สุดแน่นอนส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของทีมชาติไทยเนี่ยชนะไปได้สองเกมเสมอสองเกมแล้วก็แพ้กับเวียดนามหนึ่งเกมก็ถือว่า Head to Head ค่อนข้างจะสูสีพอสมควรส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับทีมชาติไทยชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับส่วนทางด้านของเวียดนามห้านัดหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่าเวียดนามนะครับนะดูดีกว่าทีมชาติไทยของเราส่วนในเรื่องของนะครับตัวผู้เล่นหลักๆวันนี้ทีมชาติไทยน่าจะอยู่กันครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาตินะครับนะวีรเทพป้อมพันธ์นะครับนะหรือแม้กระทั่งทางด้านของพวกนิโคลัสมิเกลสันพวกนี้นะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนเนี่ย แน่นอนครับเวียดนามก็นำมาโดยกองหน้าโอนสัญชาตินั่นแหละครับนะก็น่าจะยังมีชื่อเหมือนเดิมรวมไปถึงทางด้านของกวางไห่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็น่าจะเปิดหน้าเข้าใส่แล้วครับเพราะว่าต้องการประตูก่อนแล้วก็ต้องการชนะนะครับนะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทีมชาติไทยครับเป็นต่อเวียดนามอยู่ที่ปอปาตากลมกำแพงมองบนเกมคู่นี้ครับอยู่ที่ สอง สองจุดห้า หรือว่า สองจุดห้า เลยนะกำแพงมองบนดูให้ดีนะครับนะส่วนการไปต่อที่ปอปาตากลมเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไทยทำได้ไทยได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลครับแล้วต้องบังคับชนะด้วยเพราะว่านัดแรกเราแพ้มาครับถ้าชนะก็น่าจะได้ต่อเวลากันต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับปอปาตากลมไปเชียร์ทีมชาติไทยครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ทั้งเจ็ดคู่นะครับสรุปแนวทางในวันอาทิตย์ที่ห้ามกราคมนะครับคู่แรกให้ไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับคู่ที่สองไปเป็นต่อกับฟูแล่มครับสามไปเป็นต่อกับโตริโน่สี่เสมอไหนเสมอกันอยู่กับโรม่าครับห้าไปอยู่กับ โอ เอ็ม โอลิมปิกมักเซยกับการเป็นต่อที่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็คู่ต่อมาครับคู่ที่หกไปอยู่กับ เป เอส เช นะครับนะกับการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง แล้วก็คู่สุดท้ายอยู่กับทีมชาติไทยครับกับการไปต่อที่ปอป่าตากลมแล้วนี่ก็คือแนวทางทั้งเจ็ดคู่นะครับส่วนตัวติดดาววันนี้ครับตัวแรกลุงเฉียบชอบฟูแล่มนะครับนะกับการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง เล่นในบ้านครับตัวที่สองโตริโน่ครับเล่นในบ้านเหมือนกันนะครับนะกับการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้า ในเรื่องของตัวติดดาวนะครับสำหรับตัวที่สามครับตัวติดดาวลุงเฉียบชอบ โอ เอ็ม โอลิมปิกมักเซยครับลุงเฉียบเชื่อว่าทำได้แล้วก็ตัวที่สี่ก็คือทางด้านของ เป เอส เช หรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองเพราะฉะนั้นครับใครที่ชอบเหมือนกันไปด้วยกันได้ใครไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจมานั่งเชียร์ฟุตบอลด้วยกันนะครับฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การวิเคราะห์ของเฉียบอาจจะช่วยคุณได้นะครับนะแล้วก็ใครเนี่ยอยากจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มมาเอาแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีในแต่ละวันหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยมาได้เลยนะครับ แอท แอล เอส เจ็ด เจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับนะที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแล้วใครที่อยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าติชมลุงเฉียบก็ยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ